เดอะช็อคย้อนยุค
สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะกลับมากับ The Shock ย้อนยุคของเรากันอีกครั้งนะครับกับเรื่องราวที่ตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญนะครับที่เราจะกลับมาให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับวันนี้ผมเอาเรื่องราวหนึ่งเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นนะฮะต้องบอกว่าน่ากลัวตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเรื่องนี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่ถูก recommend ไว้ในรายการ The Shock เลยนะครับส่วนเรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นคุณผู้ฟังคุณผู้ชมติดตามฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณต่าย
สวัสดีค่ะ
นะคะ ไปกันที่เรื่องนี้กันครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ เมื่อต้นปีเนี่ยเอ่อแต่ได้พักงานไม่ใช่ให้ออกนะก็คือได้พักงานด้วยว่าเอ่ออยู่จะหายไปไหนก็ได้อาทิตย์หนึ่ง
อือฮึ ครับผม
และด้วยความที่ว่าแต่ชอบเดินทางคนเดียวพอไปคนเดียวปุ๊บเอ่อแต่พูดชื่อหาดได้ไหมคะ
อือฮึเออชื่อหาด
อ่ะฮะ
อย่าๆๆๆ
ไม่ได้ใช่ไหมคะโอเคว่าเป็นหาดที่มีสามหาด
ๆอือฮึอือ อือฮึ
หาดหนึ่งก็เป็นหาดที่มีคนอยู่เยอะ
ครับผม
หาดที่สองก็สวยงามอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าแต่เคยไปแล้ว
ครับผม
เวลาเราไปเราก็จะไปเลยที่อยากไปในที่ที่ไม่เคยไปอีกมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปหาดที่ที่สามซึ่งเป็นหาดที่ได้ข่าวว่าสวยสุด แล้วตอนนั้นไปเนี่ยก็จะจะไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยว เพราะจะสวนทางกับชาวบ้านเขา ก็ไปคนเดียว แล้วเนื่องจากว่าเรือเลทออกจากท่าเลทจริงๆต้องไปถึงประมาณเอ่อสามโมงสามโมงเย็น แล้วก็เพื่อจะหาที่พักอะไรเนี่ยก็จะไม่ยาก แต่ว่าเลทวันนั้นไปถึงห้าโมงเย็นพอไปปุ๊บแต่ก็อ่าเราจะจองห้องนะคะ อืม เต็มค่ะ แต่ว่าเอ้าทำไงดีจะกลับไปก็ไม่มีรถแล้วเพราะว่าห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นที่ต่างจังหวัดนี่ก็จะจะ
ครับผม มืดแล้วอืม
มืดแล้วเรียบร้อย
ใช่ ๆ
ก็ก็เลยแล้วทางไปก็จะลำบากด้วยแต่ก็เอ๊ะเอายังไงดีจะกลับไปหาดที่เคยอยู่ ก็ก็ไม่คงไม่ทันก็เลยคิดว่าก็ลองถามเขาบอกว่าเดี๋ยวลองเดินดูสิคะริมริมเนี่ยจะมีจะมีเอ่อรอบเขาเรียกว่าอะไรริมหาดเนี่ยค่ะก็จะมีเป็นแนวยาวเลยแต่ก็เดินไปพอเดินเดินไปปุ๊บหกโมงเย็นยังไม่ได้ที่พัก
ครับผม ครับ
ก็เดินกลับไปอีกที่เดิมบอกว่าไม่มีเลยค่ะแถวนั้นเพราะมีก็ก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะเออเขาบอกว่าเดี๋ยวลองไปที่หนึ่งนะคะ ตรงไปประมาณร้อยเมตร ดีแน่นอนมีแน่ด้วย ก็เลยเดินไป เออแต่ก็แปลกใจว่าทำไมหาดนี่มันดูดูขรึมเกินไป
อือฮึ ครับผม
ไฟดับค่ะ
อือฮึ
<laughs> ทั้งหาดก็หกโมงเย็นเกือบทุ่มหนึ่งละจนได้ที่พักที่นั่นเขาก็บอกว่าโอเคมีราคานี้นะ
อืม
ห้องเดี่ยว เป็นเป็นเหมือนบังกะโลเป็นหลัง และแต่ละหลังเนี่ยจะอยู่ห่างกันประมาณสิบห้าเมตร
ครับผม อืม
แต่สิบห้าเมตรต่างจังหวัดเนี่ยจะพอมืดแล้วเนี่ย
อือฮึ
มันแทบจะไม่เห็นอะไรเลย
ครับผม
แล้ววันนั้นก็ไม่เต็มคือบริเวณหาดนั้นจะไม่เต็ม
อืม
แต่ก็โอเคก็ก็ก็พักที่นั่นเขาก็เอากุญแจมาให้พร้อมคุณป้าคนหนึ่งแล้วกับเทียนไขสองเล่ม
ครับผม อือฮึ
คือดูเอเรียแล้วเนี่ยพร้อมกับเวลาเออคงไม่พอมั้งคะ
ครับผม
แล้วก็เลยขออีกสอง
กลัวเรื่องผีไหมตอนนั้นถามนิดหนึ่งครับ
กะถึงเช้า เอ่อตอนนั้นยังไม่ค่อยกลัวแต่หวั่นๆนิดนึงว่ามันจังหวะไปนิดหน่อยตรงที่ว่าไฟดับมาคนเดียว
อือฮึ ครับผม อืมอืม
หาดเปลี่ยว
ครับผม
ดูมันมันดูไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่แต่ก็ยังหัวเราะอยู่ค่ะ
นะอือฮึ ครับผม
ก็ไปพอไปเสร็จปุ๊บเห็นบ้านปุ๊บเป็นบ้านหลังริมหาดนะฮะห่างจากแล้วแล้วระหว่างอีกหลังสองหลังเนี่ยห่างกันประมาณสิบห้าเมตร ไม่มีคนอยู่ ก็จะไม่มีคนอยู่
อืม
ก็เท่ากับว่าจะอยู่อยู่หลังเดียวคนเดียวเลยในบริเวณนั้น ก็จะมืดหมดอ่าไขกุญแจเสร็จปุ๊บมันจะเป็นบ้านไม้ เป็นไม้ปีกนะฮะไม้ปีกหนาๆเป็นไม้ใหม่ทาสีใหม่หมดเป็นบังกะโลมีทางขึ้นแบบบันไดประมาณสี่ห้าขั้นแล้วเข้าไปมีห้องน้ำในตัวเออแต่ก็อึ้งไปเพราะว่าหน้าต่างจะเป็นหน้าต่างแบบเลื่อนนะฮะเป็นไม้แต่เลื่อนเข้าไปแล้ววันนั้นเป็นวันที่แปลกอย่างหนึ่งคือ
อือฮึ
ไม่มีลมทะเลเลย
อืม
ไม่มีคลื่นทะเลเงียบมากก็เลยเอ๊ะเอายังไงเอาไม่เป็นไรไม่กลัวไม่กลัวก็จุดเทียนก็มีห้องน้ำในตัวห้องน้ำก็ อ่ะน่ากลัวอยู่ดีแหละพอเสร็จปุ๊บอาบน้ำเสร็จก็แม่กะเขียนหนังสือตอนแรกกะเอ่อชมดาวค่ะเนื่องจากดิฉันว่าดูดาว
อืม อือฮึ ครับผม
เอ่อไม่ทันได้ดูฮะพอเปิดเปิดไปไม่มีลมแล้ววันนั้นฟ้าฟ้าปิดคือมีเมฆเยอะ
อืม
ก็เลยเอ่อเอาไงดีพัดลมก็ไม่มี
ครับผม
เอ่อยุงก็เยอะจะไม่เปิดหน้าต่างก็ไม่เอ่อก็ได้ เพราะว่าจะได้มีลมเข้ามาแต่ลมก็ไม่มีอีกเอ่อไฟก็ไม่มีก็คือ
อืม
เขาจะใช้เป็นมุ้งอีกด้วยฮะ
ครับผม
คือกันยุงว่าอะไรจะแพ้ยุงอ่ะเอาเอานะไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็โดยปกติของการเดินทางเพราะว่าทำรายการทีก็จะได้เดินทางบ่อยอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
ก็จะแต่ก็จะสวดมนต์ก็ไม่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่ว่าจะนั่งแผ่เมตตาก็แผ่เมตตาเสร็จปุ๊บเออเราไม่ได้มาอะไรนะเสร็จปุ๊บก็นั่งเขียนหนังสือ
อือฮึ ครับผม
เขียนเขียนไปปุ๊บ เออมันเหมือนกับมันมีลูกสุนัขอะฮะหลายๆตัวมันอยู่ข้างหน้าตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันวิ่งไปวิ่งมาเลยค่ะมันก็ค้าง
อือฮึ ครับผม
ก็โผล่ออกไปดูก็เปิดออกไปดูตรงหน้าต่างก็ไม่มีอะไร
อืม
อ่าตอนที่โผล่ออกไปเนี่ยคือจริงๆอะหน้าบ้านเนี่ยมันจะหันไปทางทะเลเลย แต่ข้างๆเนี่ยเออป๋องเข้าใจไหมคะว่ามันจะเป็นบางครั้งเราไม่ได้มองอะไรโดยโดยตรงแต่ว่าเรามองอะไรแบบแบบปล่อยสายตาเนี่ยเราจะเห็นหางหางตาหางหางตาเราจะเห็นน่ะมันเหมือนจะเห็นแทนที่จะเห็นเป็นมุมเก้าสิบองศาเราจะสามารถเห็นได้มุมเท่าที่ดวงตาเราเห็นนะคะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกมุมยังไงแต่ปลายตาแต่เนี้ยแต่จะเห็นแล้วว่าขวามือแต่มีอะไรเอ่อปองเคยเห็นหนัง
ครับ
<laughs> ต้องถามว่าเคยดูหนังเรื่องเอ่อ
อือฮึ
Frighteners ไหมฮะ
อืม ดูครับดู
ที่เป็นเป็นเป็นเหมือนวินผีแบบปีกปีกสีดำๆที่เป็นตัวร้าย
อืม ครับ ครับผม
ประมาณนั้น <laughs> คือแต่จะเห็นปลายปลายตาว่ามันจะมีอะไรเหมือนผ้าสีดำๆอ่ะ
อืม
กระพือ
ครับผม
โดยที่ว่าตรงนั้นน่ะมันมีแต่ต้นไม้แล้วก็ต้นไม้ไม่ทึบมากเพราะทึบมากจะอยู่ข้างบนข้างหลังคาบ้านละแต่ก็เออเอ้ยคงตาฝาดเพราะว่า
อือฮึ ครับผม
มันไม่เห็นจริงๆ ก็เลยก็เลยหันไปดูหันไปดูอีกครั้งหนึ่งตั้งใจตั้งสติอยู่ประมาณสองนาที
อืม
<laughs> หันไปเห็นอาจเจออาจตายได้ก็หันไปปุ๊บเออมันเหมือนมีผ้าฮะตัวพลิ้วๆ
ครับผม อืม
แล้วก็จางๆ
ครับผม
ใสๆไปเรื่อยๆบินไปบินไปแล้วก็เป็นเงาๆโดยที่ว่าไม่มีกิ่งไม้ไม่อะไรเหมือนผ้าลอยอยู่อ่ะ
อืม อือฮึ ๆ
แต่ก็เฮ้ยมันมันมันไม่ใช่นะ
ครับผม
ก็พยายามเพ่งดูเพราะว่าแต่ว่าเนื่องจากคืนเดือนปิดก็เลยคิดว่าอืมครึ่งครึ่ง
อืม
เผื่อใจไว้สำหรับเราตาลายแล้วก็เลยกลับเข้ามากลัวอยู่เราจะดูทำไมแล้วก็เอาเขียนหนังสือต่อเขียนต่อปุ๊บเอ่อก็เคลิ้มเคลิ้มหลับแต่แต่ไม่ได้กางมุ้งนะคะเพราะแต่กลัวกลัวไฟไหม้ด้วยแหละเพราะว่ามันจะเป็นเทียนเอ่อสักพัก
ครับผม อือฮึ ครับผม
มาเป็นภาพนั่นคือหนึ่งนั่นคือแต่ยังไม่ปักใจค่ะที่สองด้วยความที่บ้านทั้งหลังเนี่ยมันเป็นไม้ปีก
อืม อือฮึ
เอ่อป๋องเคยเห็นผู้หญิงไว้เล็บยาวไหมฮะ
เคยครับ
แล้วกรีด
อะฮะ
ไม้อะ คือมันไม่ได้มาเหมือนขูดซึ่งตอนนั้นประมาณตีหนึ่งครึ่ง
อืม
ลากเป็นแกรกอะกรีดไปรอบบ้าน
ครับผม
ไปเรื่อยๆ
อ้อ
จากข้างหลังไปจนผ่านหัวนอน
อืม
ไปยาวๆจนรอบ
อืม
ไปก็เออก็เลยตื่นพอตื่นขึ้นมาปุ๊บก็รู้สึกเอฉันจะทำยังไงก็
ครับผม อา
ก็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 สวดมนต์คือสวดไม่ได้ก็พยายามสวดแล้วล่ะ
ครับผม ครับ
ก็รู้สึกว่าเราเรามาดีนะแล้วเรารู้สึกเรารักธรรมชาติที่นี่จริงๆอะไรเงี้ย
อืม ๆ
ก็หลับก็พยายามนอนจริงๆไม่หลับแล้วค่ะเพราะแหมป่านนั้นก็ตื่นละ
ครับ อืม
สักพักคราวนี้มาอีกค่ะเฉพาะบริเวณหัวนอน
อือฮึ
กรีดไปและกลับ
ครับผม
ไปค่ะกลับธรรมดาตอนแรกเขารอบ
อืม
แล้วไปแล้วกลับเออก็อยู่อย่างนั้นแล้ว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 หยุดนะตรงนั้นปุ๊บเขาหยุดเลย
อือฮึ ครับผม
ก็ไม่มีอะไรแต่รู้สึกว่าเขาก็หยุดไป
อา
เช้าแต่พอหลับไปตอนมันตีห้ามั้งฮะเพราะตอนแรกก็กลัวมากแต่ว่าด้วยความที่เราเหนื่อย
อืม ครับผม
ตีห้าก็หลับตื่นมาเจ็ดโมงเช้า
อืม
ก็ลืมละก็ไม่ได้คุยอะไรก็มานั่งตรงที่เขาทานข้าว
ครับผม
กันก็เงี้ยก็ก็กะว่าจะไปดำน้ำพอไปดำน้ำเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้ถามอะไรบริกรเลย
อืม ครับผม
แล้วก็ไม่รู้เลยเลยแต่ดำน้ำเนี่ยถ้าเขาถ้าแต่ไปคนเดียวเนี่ยเจ้าของเรือจะไม่คุ้ม
อืม
เขาก็เลยว่ามันจะมีน้องๆอันนี้บอกได้เพราะน้องๆเขารู้จักไปละน้องๆที่จุฬา
ครับผม อือฮึ
อ่ายี่สิบคนเนี่ย
ครับผม
เขาเป็นคณะวิทยาศาสตร์ปีสาม
อืมอืม
อ่าเขาก็บอกว่าเนี่ยไปกับน้องๆคนนี้ได้ไหม
ครับผม
พวกกลุ่มนี้หมดเลยแล้วเดี๋ยวก็ได้กลับด้วยกันพอเขาได้กลุ่มก็โอเคว่าเราไปคนเดียวเราก็ไม่เรื่องมากอยู่แล้วพอไปปุ๊บเราก็กลายเป็นแบบเฮฮาสนิทสนมกันไป
อืมๆ อือฮึ
ซึ่งตอนดำน้ำก็มีอะไรค่ะแต่พอตอนนั่งเรือกลับด้วยความสนิทแล้วก็เล่าพอเล่าเล่าเสร็จปุ๊บกำลังเรือกำลังจะกลับนี่ก็จะเห็นบริเวณหาดที่พักของเราอยู่แล้วก็จะชี้ได้ทีละหลังบอกว่านี่เคยมาเนี่ยเคยเจอผีหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คุยน้องก็พี่ทำไมถามอย่างนั้น
อืม ครับผม เออ ๆ อืม
พวกผมเคยมาพักที่นี่เลยนะ
ครับผม
นี่เลยเขาก็ไล่กันสามคนบอกว่าผมมาเห็นแค่ครึ่ง
เออ
แต่อีกสองคนเดี๋ยวจะรวมๆกันดีกว่าเล่าให้พี่เขาฟังสิ
อือฮึ
น้องเขาบอกว่าเขาเคยมาปีที่แล้ว
ครับผม
ต้นปีเหมือนกันเขาเห็นคนแรกเดินเข้ามาเห็นครึ่งตัวแรกครึ่งตัวล่างอีกคนเดินเข้ามาเปิดประตูเข้ามาเห็นเพื่อนยืนตะลึงก็นึกว่าอะไรมองไป
อืม ครับผม
อีกคนนึงเห็นแค่ครึ่งตัวบนแต่คนสุดท้ายเดินเข้ามาเฮ้ยสองคนนี้เป็นไรด้วยความที่เขาเดินตามกันมาค่ะเขาทานข้าวเสร็จเห็นทั้งตัวแต่ไม่มีหัว
อืม ๆ ครับผม เออ
น้องเขาบอกว่าผมย้ายเลยนะพี่แต่ก็เลยถามว่าเฮ้ยอยู่แถวไหนเลยเหรอเขาบอกว่านั่นแหละพี่หลังตรงนั้นตรงนั้นมันมันมีต้นกล้วยแล้วเนี่ยมันโค่นไปผมว่าเขาสร้างใหม่โอ้โหซึ่งจริงใกล้หาดแล้ว
ครับผม อือฮึ อืม
ชี้ไปหลังนั้นเลยค่ะ <laughs> นั่นเลยค่ะ
ที่ต่ายพักอยู่ เออ ๆ
แต่ก็เออเฮ้ยพี่ว่ามันไม่ใช่มั้งมันมันมันติดติดกันนะ
อืม เราก็พยายามจะตลกกลบเกลื่อนไปอือฮึ
แต่ลองพยายามใช่ก็แบบก็น้องเขาก็คงไม่รู้อะไรเงี้ย
ๆ ครับผม
อืมไม่พี่หลังนั้นแหละเพราะว่าเป็นหลังใหม่ปีที่แล้วผมมาไม่มีแล้วปีที่แล้วมีต้นกล้วย
อืม ครับผม เออ
แต่ก็เลยบอกเฮ้ยเมื่อคืนน่ะพี่ตรงนั้นเลยหนูค่ะก็
อืม
พี่จริงว่าพี่เจออะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็เล่าให้ฟังบอกเฮ้ยพี่ไม่เจอนะแต่พี่เห็นไปหางหางตาแล้วพี่ไม่แน่ใจแล้วก็เลยเล่าให้เขาฟังหมดเขาก็เออแล้ววันนี้พี่จะยังไงล่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าอ๋อวันนี้โชคดีเพราะพี่ตั้งใจอยู่แล้วว่า
ครับ ครับ เออ
พี่จะย้ายหาดไปอีกหาดหนึ่งซึ่งเป็นหาดที่พี่เคยอยู่แล้วพี่ชอบหาดแถวนั้นอย่างหนึ่งจริงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผีเลย
อืมอือฮึ ครับผม
ก็ตั้งใจอยู่แล้วแต่พอมาคุยกับที่ที่ทางรีสอร์ทเขาก็บอกว่าไม่มีรถเพราะจริงๆจะต้องเป็นรถสองแถวเท่านั้นบนบนบนนั้นแต่ก็เอ๊ยยังไงดีแต่แบบตอนนั้นห้าโมงเย็นแล้วแต่ก็พยายามไป
อือฮึ ครับผม
ขอเขาเรื่อยๆจนจนคนที่เขาพาไปดำน้ำเนี่ยเขาก็ไปขอเจ้าของรีสอร์ทให้ว่าให้ถามมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปส่งไปหน่อย
อืม ครับผม
โดยที่หาดอีกหาดหนึ่งเขาก็โอเคแต่ก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปทางระหว่างหาดนี้กับอีกหาดหนึ่งเนี่ยจะกันดารมากๆ
อืม อืม
เป็นหินเป็นป่า
ครับผม
แล้วด้วยความที่เราชอบชวนคุยเพราะมันเงียบอะค่ะก็นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์มาเขาก็น้องน้องรู้หรือเปล่าแต่ก็ถามเขาคนขับเป็นน้องผู้ชายรุ่นหนุ่มประมาณสิบหกสิบเจ็ดรู้ไหมคะว่าที่เนี่ยพี่ได้ข่าวว่าผีดุมากเลยเกาะเนี่ยมันมีจริงไหมเนี่ย
อืม ครับผม อืม อือฮึ
แต่เขาก็แต่ก็ถามเขาเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปเขาก็ happy มากเขาบอก พี่เยอะแยะเลยเต็มไปหมดเขาบอกแล้วที่ไหนที่ได้ข่าวว่าดุสุดนะฮะ
อืม ครับผม อือฮึ
เขาก็บอกว่าคำตอบดีมากก็ที่เราอยู่เมื่อกี้แหละพี่
เหรอ?
แต่ก็นี่อำเล่นหรือจริงอ่ะแต่ก็ไม่ชัวร์ว่าน้องก็นึกว่าเราหัวเราะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าจริงพี่แล้วที่เห็นเห็นน่ะพนักงานเดินเดินอ่ะเขาเจอกันจนชิน
อืม ๆ ครับผม อืม
ผมเองเจอชินเลยพี่บอกเอ้ย
ครับผม
หนูไม่กลัวหรอบอกว่าตอนแรกกลัวนะพี่แต่ผมเป็นคนพื้นพื้นเพฮะคนที่เกาะนี่อยู่แล้ว
อืมๆ ครับผม
กลัวกลัวจนแบบ เห็นจนแบบเขาบอกว่ามาจะเป็นลักษณะที่มายืนยืนประมาณที่เขาเล่าก็คือสิ่งที่ไปเห็นเลยมายืนยืนมาเป็นผ้ามั่งมาเป็นอะไรมั่ง
อืม อือฮึ ๆ ครับผม ครับ
แต่ก็ถามว่าเออพี่เคยรู้แต่ว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการรบนะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่นะพี่แต่ที่เจอเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นวิญญาณอะไร
อืม ครับ
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ทำร้ายอะไรเราจะมายืนให้เห็นอะไรเงี้ยฮะอาจจะขอส่วนบุญนะพี่แต่ว่าด้วยความที่นิสัยทำทอล์กโชว์ค่ะก็ถามว่าพี่ถามจริงผมเนี่ยเจอมาเนี่ยโหดสุดนี่มันครั้งไหน
อืมๆ อือฮึ ๆ ครับผม
ขณะที่นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็ขับเขาก็คุยกันไปเขาก็หันมาตอบอะไรเงี้ยฮะเขาบอกว่าก็เนี่ยฮะทางเดินเวลาเนี้ยระหว่างตอนเนี้ยฮะ
อืม อืม
เออผมเคยขับขับอยู่กำลังจะกลับบ้าน
อืม อืม
พี่เชื่อไหมผมขับมาคนเดียว
ครับ
อยู่ๆเหมือนมีใครซ้อนผมมาพี่
เออ
<laughs> แต่บอกกี่โมงนะคะ ห้าหกโมงเนี่ยพี่ประมาณนี้เลย
อืม
แล้วเจออะไรแล้วแล้วหนูทำยังไงล่ะคะเขาก็บอกว่า
ครับผม
ผมก็ไม่ได้ยังไงนะคะผมก็หันไปอ๋อผมไม่ได้หันเขาก็บอกว่าเป็นกฎของคนที่เกาะถ้ารู้สึกว่ามีใครเจอหรือทักอะไรก็ตามที่ข้างหลังตัวเองหนักเนี่ยไม่ว่ารถเก๋งหรือรถมอเตอร์ไซค์
อือฮึ อือ ๆ ๆ ครับ
อย่าหันแต่ก็คิดว่าเอออาจจะเป็นเพราะว่ากลัวหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่เขาบอกว่าเขาก็มีเป็นความเชื่อของเขาอย่างเงี้ยว่าห้ามหันแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเพราะอะไรเขาก็บอกว่าแต่ว่าเขารู้สึกพอรู้สึกตัวว่าเอ่อตรงท้ายมอเตอร์ไซค์เขาเนี่ยเริ่มหนักแล้วเนี่ย
อืม อืม
เขาก็มีเสียงค่ะ
ครับผม
ถามอยู่ข้างหูโหโหดมากจะไปไหน
อืมๆ อืม
แต่เป็นเสียงผู้ชาย
ครับผม
น้องเขาก็ตอบว่าจะรีบกลับบ้าน
อือฮึ
เสียงข้างหลังก็ถามกลับมาอีกว่าไม่รีบกลับได้ไหม
อื้อฮือ
เนาะแต่ยังอึ้งเลยน่ะ
อือ ๆ ๆ ๆ
น้องเขาตอบว่าไม่ได้หรอกพ่อเป็นห่วงพ่อให้รีบกลับตอนนั้นก็เออน้องเขาบอกว่า
ครับ ครับ
แล้วน้องเขาก็เหมือนแกล้งแต่เขาคงไม่ได้แกล้งนะเพราะว่าดูหน้าเขาดูดูดูดีมากดูตั้งใจแบบซื่อค่ะว่าพี่เชื่อไหมพี่ถามผมอะจุดที่ผมเจอพอดีเลย
อือฮึ ครับผมครับผม อือฮึ
แต่ก็ อ่าก็คงต้องเชื่อมั้งฮะ
ครับผม
แล้ว เจออย่างนั้นแล้วหนูทำยังไงแล้วหายไปเลยไหมเขาบอกว่ามันจะเป็นช่วงสั้นๆพอผมตอบไปว่าผมต้องกลับเพราะพ่อผมเนี่ยรออยู่
อา ครับผม
รถก็เบาขึ้นเหมือนกับเขาไป
อืม อือฮึ
เหมือนกับมาทักแต่ถ้าเกิดคนขวัญอ่อนเมื่อไหร่
ครับผม
ก็มีสิทธิ์นะฮะเพราะว่าเขาบอก
อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อือฮึๆ
ใช่ใช่เพราะว่าคนจะกลัวอะไรเงี้ยค่ะแต่แต่ว่า
อืม
เออพอสักพักหนึ่งเขาบอกว่าพี่แต่ว่าผมเจอเนี่ยครั้งนั้นน่ะหนักสุดแต่ว่าคนที่นี่เนี่ยก็เจอกันบ่อยๆเช่นขับขับมาเนี่ยมีคนมาโบกขับขับมาขึ้นมานั่งเฉยเลยก็มี
ครับผม อือฮึ ครับผม อืม
ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวช็อกไปหลายๆคนก็มีเหมือนกัน
ครับผม
เพราะจริงๆเขาบอกว่าบางคนเนี่ยที่ยังยังชอบที่นี่อยู่ว่าจริงๆมันความเป็นธรรมชาติเยอะมาก
อืมใช่
แล้วก็เกรงใกล้ใกล้กรุงเทพอยู่เนี่ยค่ะแต่เขาบอกว่าเพราะมีหลายๆคนที่มาเจออย่างนี้เนี่ยเราก็บอกต่อกันไป
ๆ ครับผม อืม
ก็มันจะมีสองประเภทอย่างเช่นว่าเอ่อไม่เชื่อ
ครับผม
ก็มาลองถ้ามาลองปุ๊บคือจริงๆเขามองว่าถ้าเกิดเป็นที่เก่าเมืองไทยก็ที่เก่าทุกที่อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม อือฮึ ครับผมหมดทุกที่อะนะครับ อือฮึ
ใช่ใช่มันก็ทั้งโลกเนี่ยแต่ว่า
ๆๆครับผม
เขาบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณเจตนาดีขนาดไหนแล้วก็คุณมองว่าบางทีเขาเหมือนว่าคนคนเราจะกลัวอะไรที่ตัวเองไม่รู้อย่างเช่นว่าเป็นความมืดแล้วก็คิดไปต่างๆนานาแต่ถ้าที่นี่ส่วนใหญ่เขาบอก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เจอของของจริงค่ะ
อืม ๆ
อืมเพราะว่าไม่รู้จะหลอกทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับผู้ชมผู้ฟังครับผมต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟังนะฮะอาจจะเป็นผู้ฟังผู้ชมรุ่นใหม่นะครับก็สามารถติดตามได้นะครับทุกเรื่องราวความสยองขวัญตลอด ยี่สิบ ปีของ The Shock ของเราจะถูกรวบรวมไว้ทั้งหมดในช่องของเราช่องนี้นะครับครั้งหน้ามาติดตามนะครับว่าเรื่องต่อไปของ The Shock ย้อนยุคของเรานั้นจะเป็นเรื่องอะไรนะครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับกด Subscribe ได้เลยนะครับ The Shock 13 นั่นเองครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
The Shock The Shock ย้อนยุค
เอาละครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับเข้าไปดูติดตามผลงานพวกเราได้นะครับตามช่องทางต่างๆวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ